ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ได้จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ในโครงการสร้างเสริมความจงรักภักดีต่อสถาบัน บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ที่โรงเรียนบ้านวังโป่ง ตำบลบ้านเก่า อำเภอด่านขุนทด นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว ค่ะ บูรณาการร่วมกับโครงการสร้างเสริมความจงรักภักดีต่อสถาบัน บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน นำหน่วยบริการประชาชนมาให้บริการแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลเป็นการเพิ่มโอกาสและก็ทางเลือกในการรับบริการจากภาครัฐค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้มอบทุนอุปการะจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมอบยาและเวชภัณฑ์พอสวมอบพันธุ์ปลาจากสำนักงานประมงจังหวัดนครราชสีมามอบเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุและครอบครัวค่ะจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครราชสีมามอบถุงยางชีพจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาจำนวนหนึ่งร้อยชุดค่ะให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนค่ะ